สวัสดีครับนิสิตนะครับ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ซึ่งวิชานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ เนื้อหาที่สำคัญก็คือเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า time signature นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ามันมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะที่เรียกว่า time signature นะครับ เป็นเครื่องหมายนะครับที่ใช้ในเรื่องของการกำหนดจังหวะตัวโน้ตนะครับ ภายใน ห้องเพลงนะครับ ว่า มันมี พูดง่ายๆก็คือ ห้องหนึ่งเนี่ยนับกี่จังหวะนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับ เพราะถ้าเกิดนิสิตไม่เข้าใจในเรื่องของ เครื่องหมายกำหนดจังหวะแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเล่นดนตรีในเรื่องของการปฏิบัตินะครับ ทีนี้ถามว่าเครื่องหมายกำหนดจังหวะเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ให้จำง่าย ๆก็คือมันจะต่อจากกุญแจประจำหลักนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตานะครับ time signature นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นคล้ายๆเลขเศษส่วน อย่างตัวอย่างอันนี้เห็นไหมครับ 4 4 4 4 3 4 3 4 2 4 2 4 อันนี้คือตัวอย่างนะครับ มันอาจจะมี มากกว่านี้นะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ <coughs> มันจะมีเลขตัวบนกับเลขตัวล่าง เลขตัวบนเราใช้คำว่า upper อะไรนะ figure นะครับ หมายถึงจำนวนจังหวะเคาะนะครับ ที่เรียกว่า beat เนี่ย ภายในหนึ่งห้องเพลงนะครับ ซึ่งแต่ละห้องเพลงเนี่ยจะต้องมีจำนวนเท่ากันด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเลขตัวบนเป็นเลข 4 หมายทุกห้องเพลงเนี่ยจะมีนับ4จังหวะนับ 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ ถ้าเป็นเลข 3 เลขตัวบนเป็นเลข 3 มันก็จะนับ 1 2 3 1 2 3 ถ้าเป็นเลข 2 เลขตัวบนนะครับ ก็นับ 1 2 1 2 ถ้าเป็นเลข 6 นะครับ เลขตัวบนเป็นเลข 6 ก็นับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีการเน้นที่แตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของเลขตัวบนนะครับ ทีนี้ถ้าเลขตัวล่างนะครับ เราใช้คำว่า lower figure นะครับ หมายถึงลักษณะตัวโน้ตที่จะถือเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะนะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องพยายามจำให้ได้นะว่าเลขตัวล่างเนี่ย เป็นเลขอะไร แล้วไอ้เลขพวกนี้นะมันจะไอ้นั่นครับจะมีสัญลักษณ์ นะครับ ที่เป็นลักษณะตัวโน้ตที่แตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาเลขตัวบนก่อนนะครับ อันนี้จากรูปที่ผ่านมานะครับ เลขตัวบนถ้าเป็นเลข4นะครับ ที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อครู่นะครับ ก็คือหมายถึงในหนึ่งห้องเนี่ย นับ4จังหวะ นับ1 2 3 4ถ้าเป็นเลข3เลขตัวบนก็คือนับ3จังหวะก็นับ 1 2 3 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ กรณีถ้าเลขตัวบนเป็นเลข2ก็นับไปเลยนะครับ นับ 1 2 1 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเลขตัวล่างนะครับ อันนี้จะมีความสำคัญมากเลย นะครับ หมายถึงใช้โน้ตตัวอะไรเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับ กรณีเลขตัวล่างถ้าเป็นเลข1หมายถึงตัวกลมนะครับ แทนตัวกลม เป็นเกณฑ์1จังหวะ ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลข2แทนตัวขาวเป็นเกณฑ์1จังหวะ ถ้าเลข4นะครับก็จะแทนตัวดำเลข8แทนคาเบ็ด1ชั้นเลข16แทนคาเบ็ด2ชั้น นะครับตามที่ตัวอย่างใน PowerPoint นี้นะครับ ส่วน เลข3 2 6 14อันนี้คือ เขาเรียกว่าให้เห็นนะครับส่วนใหญ่ที่นิยมก็เลขตัวล่างเป็นเลข1เลข2เลข4เลข8เลข16นะครับ ถามว่าเอาแล้วเลข3มีไหมไม่มีนะครับในส่วนของเลข3ตัวล่างไม่มี นะครับก็อยากให้นิสิตจำว่าเลข1แทนตัวกลมเป็นเกณฑ์1จังหวะเลข2แทนตัวขาวเป็นเกณฑ์1จังหวะเลข4แทนตัวดำเป็นเกณฑ์1จังหวะเลข8แทนตัวเขบ็ต1ชั้นเป็นเกณฑ์1จังหวะเลข16แทนตัวเขบ็ต2ชั้นเป็นเกณฑ์1จังหวะนะครับคล้ายๆกับค่าของเงินนะครับค่าของเงินบาทมันจะผันผวนตาม นะครับ เรื่องของเขาเรียกอะไรระบบเศรษฐกิจนะครับ ตามนั้นนะครับทีนี้เครื่องหมายกำหนดจังหวะที่เรียกว่า time signature นะครับจะแบ่งออกเป็น3ประเภท หลักๆอันที่1เราเรียกว่าอัตราจังหวะธรรมดาที่เรียกว่า simple time นะครับ ประเภทที่2ก็คืออัตราจังหวะผสมที่เรียกว่า compound time นะครับส่วนประเภทสุดท้ายเรียกว่าอัตราจังหวะพิเศษ ที่เรียกว่า complex time นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของอัตราจังหวะธรรมดาที่เรียกว่า simple time นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ เลขตัวบนมันจะเป็นเลข2เลข3แล้วก็เลข4นะครับอันนี้คือจำง่ายๆเราจะรู้ว่ามันเป็นอัตราจังหวะธรรมดาหรือเปล่าให้ดูที่เลขตัวบนที่เป็นเลข2เลข3แล้วก็เลข4นะครับจำง่ายๆทีนี้ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับก็ง่ายๆนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับตามตัวอย่างนะครับ ทีนี้ในส่วนของบทเพลงเนี่ยนอกเหนือจากรู้ว่าเป็นอัตราจังหวะธรรมดาแล้วมันจะมีเป็นเขาเรียกว่านับ2นับ3นับ4ในแต่ละห้องนะกรณีนับ2นะครับ เช่น2 1 2 2 2 4 2 8 2 16เห็นไหมครับอันนี้เนี่ย มันจะนับ1 2 1 2 1 2เหมือนกันเพียงแต่ต่างกันตรงนี้ครับกรณี2 1เลข1นี่แทนตัวอะไรครับจำได้ไหมครับเลข1แทนตัวกลมใช่ไหมฮะหมายถึง2 1เนี่ยมีตัวกลมได้2ตัวใน1ห้อง ถ้าจังหวะ2 2ก็หมายถึงห้องหนึ่งมี2จังหวะใช่ไหมครับเลข2ก็คือแทนตัวขาวเป็นเกณฑ์1จังหวะหมายถึงอะไรหมายถึงมีตัวขาวได้2ตัวใน1ห้อง จังหวะ2 4ห้องหนึ่งมี2จังหวะนะครับนับ1 2 1 2เลข4นี่แทนตัวดำหมายถึงอะไรหมายถึงมีตัวดำได้2ตัวใน1ห้อง ครับ2 8ห้องหนึ่งมี2จังหวะ8ตัวนี้แทนตัวคาเบ็ด1ชั้นก็หมายถึงใน1ห้องมีคาเบ็ด1ชั้นได้2ตัว นะครับ2 16ก็หมายถึงห้องหนึ่งมี2จังหวะ16ตัวนี้แทนคาเบ็ด2ชั้นก็หมายถึงคาเบ็ด2ชั้นมีได้2ตัวใน1ห้อง ทันไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวค่อยๆฝึกทำแบบฝึกหัดไปนะครับนิสิตก็จะเข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะครับลองดูอัตราจังหวะที่ว่านับ 3 ที่เรียกว่า simple triple time นะครับ สังเกตว่าเลขตัวบนจะเป็นเลข 3 หมดเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันก็เป็น 3 1 3 2 3 4 3 8 3 16 สังเกตว่าตรงนี้หมายถึงอะไรเลข 3 ก็หมายเลข 3 ตัวบนหมายถึงห้องหนึ่งนับ 3 จังหวะ 1 2 3 ในแต่ละห้องนะครับ ทีนี้เลข 1 ก็คือแทนตัวอะไรครับจำได้ไหมครับ มันก็คือตัวกลมหมายถึงอะไรครับ ใน 1 ห้องมีตัวกลมได้ 3 ตัวนะครับ 3 2 นะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงมีตัวขาวได้ 3 ตัวใน 1 ห้อง 3 4 มีตัวดำได้ 3 ตัวใน 1 ห้องนะครับ 3 8 มีคาเบ็ด1ชั้นได้ 3 ตัวใน 1 ห้อง 36 ก็มีคาเบ็ด2ชั้นได้ 3 ตัวในแต่ละห้องนะครับ ส่วน บทเพลง 4 จังหวะนับ 4 นะครับเขาใช้ว่า simple quadruple time นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ มันจะเป็นเลข 4 เป็นเลขตัวบนเห็นไหมครับ หมดเลย ก็เป็น 4 1 4 2 4 4 4 8 4 16 4 1 ก็หมายถึงห้องหนึ่งนะครับ มี 4 จังหวะใช่ไหมนับ 1 2 3 4 เลข 1 ก็หมายถึงอะไรครับ แทนตัวขาวเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะไอ้ตัวกลมนะครับ เป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะก็คือหมายถึงอะไร หมายถึงว่าใน 1 ห้องมีตัวกลมได้ 4 ตัวนะครับ ถ้าเป็น 4 2 มีตัวขาวได้ 4 ตัว ใน 1 ห้อง 4 4 นะครับ มีตัวดำได้ 4 ตัวใน 1 ห้อง นะครับ 4 8 มีคาเบ็ด1ชั้น นะครับ กี่ตัวครับ 4 8 ก็คือ 4 ตัวใน 1 ห้อง 46 ก็คือมีคาเบ็ด2ชั้นได้ 4 ตัวใน 1 ห้อง ทีนี้นะครับ 4 4 สามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตัว C ตัวนี้ครับ C ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโดนะครับ มันคือ C ย่อมาจากคำว่า common time นะครับ ส่วนเมื่อกี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของ 4 4 ก็คือจังหวะ 2 2 นะครับ นะนี่เสียต้องจำนิดนึง นะครับ 2 2 ก็คือ C C cut C แบ่ง C ผ่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ สังเกตไหมครับ ตามตัวอย่างสามารถเขียน เลข 4 อย่างนี้ 4 แล้วก็ 4 แต่ไม่มีขีดตรงกลางนะครับ คล้ายๆเลขเศษส่วน นะครับหรือจะเขียนเป็นตัว C อย่างนี้ก็ได้ C ตัวนี้ย่อมาจากว่า common time เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะ 4 4 ครึ่งหนึ่งก็คือ 2 2 นะครับ หรืออาจจะเขียนว่า C แล้วก็มีขีดตรงกลางตัว C เราเรียกว่า C cut C แบ่ง C ผ่านะครับ ก็คือจังหวะ 2 2 นั่นเองนะครับ ทีนี้ feel ของจังหวะ 4 4 นะครับ มันจะเป็น 1 2 3 4 ก็คือหนักเบา หนักเบา นะครับ หรือหนักเบาปานกลางเบานะครับ สังเกตว่าโน้ตดนตรีสากลนะครับ จังหวะที่ 1 ถือว่าเป็นจังหวะที่สำคัญนะครับ เป็นจังหวะหนักนะครับส่วนใหญ่นะยกเว้นเพลงแจ๊สนะครับ ทีนี้ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนเขาเรียกว่า grouping note นะครับคือถ้าเป็นจังหวะ 4-4 เราจะแบ่งเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และนะครับ เราจะไม่รวบหางหมดเลยนะครับหรือเขียนเป็นอย่างนี้ถามว่าได้ไหมพอใช้ได้นะครับมันมีห้องที่ 1 2 3 เห็นไหมห้องที่2เนี่ย incorrect เลยนะครับไม่ควรเขียนแบบนี้นะครับ ห้องที่ 1 correct ก็คือที่ถูกต้องนะครับ incorrect ก็คือยังไม่ถูกต้องแต่อนุโลมพอใช้ได้นะครับในห้องที่3นะครับ ดูต่อเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการจัด grouping note ด้วยนะครับการจัดกลุ่มตัวโน้ตนะครับให้มันสวยงามอ่านง่ายเป็นระเบียบ แล้วก็อ่านได้ง่ายขึ้นสามารถ ผู้เล่นอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นถ้าเราจัดสวยงามนะครับอย่างเช่น ที่ถูกต้องนะครับก็เป็นดำคาเบ็ด2ตัว2ตัวแล้วก็ตัวดำเห็นไหมฮะ นะครับแต่เขาไม่นิยมแบบห้องที่2นะครับเขียนเป็นตัวดำเสร็จแล้วก็คาเบ็ด1ชั้น4ตัวต่อกันแล้วก็ตัวดำอย่างนี้อันนี้ไม่เหมาะสมไม่ดีนะครับไม่ควรเขียนแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับห้องที่3นะครับก็สามารถเขียนได้ก็เป็นตัวดำปัดจุดตามด้วยคาเบ็ด1ชั้นคาเบ็ด1ชั้นแล้วมีเครื่องหมายตัวนี้จำได้ใช่ไหมเราเรียกว่าเครื่องหมายอะไรครับ ก็คือเครื่องหมายทายใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวดำคาเบ็ด1ชั้นอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับส่วนอันสุดท้ายยังไม่ค่อยดีนะครับเป็นตัวดำปัดจุดตามด้วยตัวดำตัวดำแล้วก็คาเบ็ดชั้นอย่างนี้อันนี้มันไม่ balance เห็นไหมครับ ตัวดำปัดจุดส่วนใหญ่จะต้องตามด้วยคาเบ็ด1ชั้นนะครับก็ อยากให้นิสิตจดจำไว้ให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับวิธีเขียนนะครับโน้ตในบรรทัด5เส้นนะครับในจังหวะ 4-4 นะครับเห็นไหมครับตัวคาเบ็ด1ชั้นปัดจุดส่วนใหญ่จะตามด้วยคาเบ็ด2ชั้นเห็นไหมครับ แล้วก็คาเบ็ด1ชั้นตามด้วยคาเบ็ด2ชั้น2ตัวคาเบ็ด2ชั้น2ตัวแล้วก็คาเบ็ด1ชั้น1ตัวแล้วก็ตัวดำเห็นไหมฮะนี่คือที่ถูกต้องทีนี้อีกด้านหนึ่งก็ไม่ถูกต้องนะครับ ก็อยากให้นิสิตพยายามดูข้อแตกต่างให้ดีนะครับว่าเอ๊ะตรงไหนที่มันแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือที่ถูกต้องนะครับส่วนอันนี้ไม่ถูกต้องเห็นไหมครับ correct กับ incorrect นะครับก็ให้นิสิตพยายามจำส่วนโน้ตนะครับ ทีนี้กรณีจังหวะ 3 4 นะครับ 3 4 นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหนัก เบาเบา 3 4 เราเรียกอีกจังหวะหนึ่งว่าจังหวะวอลนะครับเป็นจังหวะเต้นรำนะครับหนักเบาเบานะครับ strong weak weak นะครับ ก็ฝากให้นิสิตพยายามจำนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นนับ3นะเป็นดำดำดำเห็นไหมครับ หรือบางทีถ้านอกจากดำดำดำอาจจะเป็นคาเบ็ดคาเบ็ดคาเบ็ดก็ได้นะเป็นคาเบ็ด2ตัว2ตัว2ตัวนะครับอันนี้คือที่ถูกต้องนะครับในการเขียนจังหวะ3 4นะครับ ทีนี้ที่ไม่ถูกต้องก็จะเป็นอย่างนี้ครับรวบหางหมดเลยเห็นไหมครับคาเบ็ด6ตัวรวบหางนี้อันนี้คือไม่ควรใช้นะครับไม่ควรเขียน ที่ควรใช้คือเขียนแบบห้องที่1นะห้องที่2คือ ใช้ได้แต่ว่าไม่ดีนะครับ ต่อไปอันนี้ที่ผิดเลยนะครับ จังหวะ3 4ก็คือไปเขียนคาเบ็ดชั้น6ตัวจริงแต่ว่าไปเขียนเป็นคาเบ็ด1ชั้น3ตัวรวบ3ตัวรวบนี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ที่ผิดนะครับอันนี้คือให้จำไว้เลยว่าอันนี้คือที่ผิดนะครับไม่ควรเขียนแบบนี้นะครับส่วนโน้ต จังหวะ2 4นะครับ 2 4 ก็คือหนักเบา นะครับก็ให้จำไว้นะฮะนับ1นับ2นะฮะเห็นไหมครับ ทีนี้ในจังหวะ2 4นะอาจจะเขียนเป็นตัวดำตัวดำ2ตัวหรือตัวขาว1ตัว นะครับคาเบ็ด1ชั้น4ตัวตัวหยุดตัวดำแล้วก็คาเบ็ด2ตัวก็ได้นะครับแต่สังเกตไหมจังหวะ2 4 3 4ตัวกลมจะมีไม่ได้นะในเรื่องของส่วนโน้ตนะครับในห้องต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการเขียนนะครับจังหวะ2 4นะครับโน้ตนะครับส่วนโน้ตนะครับที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้อง ห้องที่1ถูกต้องนะครับห้องที่2ไม่ถูกต้องห้องที่3ถูกต้องห้องที่4ไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็จำได้แล้วใช่ไหมครับจังหวะธรรมดาเราจะเรียกว่า simple นะฮะ simple time ถ้าเป็น นับอัตราจังหวะ2จังหวะก็คือ duple นะครับ ถ้าเป็น 3จังหวะเรียกว่า triple ถ้าเป็น4เรียกว่า quadruple นะครับนิสิตก็ดูนิดนึงนะฮะ จังหวะ2 4มีตัวดำได้2ตัวหรือคาเบ็ด1ชั้นได้4ตัว จังหวะ3 4ตัวดำได้3ตัวหรือคาเบ็ด1ชั้นได้6ตัวแต่แบ่งเป็น2 2 2นะครับจังหวะ4 4มีตัวดำได้4ตัวนะครับหรือคาเบ็ด1ชั้นได้8ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับอัตราจังหวะธรรมดานะฮะในส่วนของจังหวะต่างๆจังหวะ2 2เห็นไหมครับเลข2แทนตัวขาวเห็นไหมครับจังหวะ3 2เนี่ยก็คือตัวขาว4 2ก็คือตัวขาวเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็น2 4สังเกตเลขตัวล่างมันจะเป็นตัวดำเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะเห็นไหมฮะ3 4เป็นตัวดำ4 4เป็นตัวดำเห็นไหมฮะพอเป็น2 8 3 8 4 8มันจะเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นเห็นไหมฮะเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะพอเป็น16 2 16นะครับ3 16 4 16เห็นไหมฮะสังเกตว่าเลขตัวล่างมันจะเป็นคาเบ็ด2ชั้นเป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ 2 4 2 2 2 8 3 4 3 2 3 8 4 4 4 2 4 8สังเกตว่าความแตกต่างต่างที่ค่าของตัวโน้ตเห็นไหมฮะ2 4มีตัวดำได้2ตัว3 4มีตัวดำได้3ตัว4 4มีตัวดำได้4ตัวใน1ห้องนะฮะ2 2มีตัวขาวได้2ตัว3 2มีตัวขาวได้3ตัว4 2มีตัวขาวได้4ตัว2 8มีคาเบ็ดชั้นได้2ตัว3 8มีคาเบ็ด1ชั้นได้3ตัว4 8มีคาเบ็ด1ชั้นได้4ตัวเห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตามค่าของโน้ตก็ นะครับในส่วนของ Time Signature นะครับในสัปดาห์นี้นะครับอันนี้เป็นครั้งที่1นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในเรื่องของ Time Signature ในครั้งที่2ต่อไปครับสวัสดีครับ